นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศแสงแดดเจิดจ้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศเขากำลังสิสร้างตลิ่งทำตลิ่งนะคะ ตัวนี้ริมมูลให้เราได้มาเที่ยวมาชมกันมาออกกำลังกายกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าภาพนี้ยังทำบ่ได้เสร็จเนาะค่ะเนาะนี่ก็พามาเบิ่งคือกันค่ะตัวนี้พู้นบรรยากาศริมมูลภาพสวยๆมีเรือ มีเรือเอาไว้ชาวประมงหาปลาค่ะทุกคนนี่ค่ะเอามาให้เบิ่งฝากเบิ่งเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องหนูเด้อหนูก็สิสู้ๆต่อไปค่ะเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆก้าวทีละก้าวเด้อวิวสวยๆริมมูลค่ะ ทางนี้ก็เป็นวัดบ้านเนาะค่ะเนาะทางนี้ก็เป็นสาบัวริมสาบัวริมบรรยากาศสวยๆค่ะเอามาฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย